แอฟ ทักษอร นนกุลเผยความในใจต่อกันก่อนทิ้งท้ายประโยคสำคัญทำกรี๊ดสนั่น เรียกได้ว่าโดนจับตามองเป็นพิเศษเรื่องความรักในช่วงนี้ค่ะสำหรับ แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่มีหนุ่มๆเนี่ยเข้ามาแวะเวียนอยู่รอบตัว และก็โดนจับเป็นประเด็นกับสามหนุ่ม ทิม พิธา นนกุลชานนท์และตี๋ ธนพลอยู่เป็นประจำ ซึ่งหลายๆคนนั้นต่างก็ลุ้นว่าใครคือตัวจริงของ แอฟ ทักษอร จะใช่หนุ่มทั้งสามคนนี้หรือไม่ ล่าสุดทางด้าน แอฟ ทักษอรนั้นก็ได้ไปออกรายการ Chairs to Share และก็มีช่วงหนึ่งทางด้านรายการนั้นก็ได้เปิดคลิปนนกุลเล่าความประทับใจที่มีต่อ แอฟ ทักษอร โดยนนกุลนั้นได้กล่าวว่าพี่แอฟเป็นคนน่ารักสำหรับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่แปลกใจเลยที่เป็นที่รักของทุกคน แต่ถ้าในส่วนตัวของผมเรื่องที่รู้สึกว่าพี่แอฟน่ารักมากๆก็คือช่วงหนึ่งที่ผมเพิ่งเริ่มถ่ายทำยังไม่ได้สนิทกัน แต่ผมเข้าโรงพยาบาล พี่แอฟนั้นก็ส่งอาหารผลไม้มาให้ เราก็รู้สึกดีจัง พี่เขา take care ทุกคนเลย มันทำให้ผมรู้สึกประทับใจมากๆ อีกอย่างในแง่ของการทำงานบางอย่างเราอยากจะแชร์ อยากจะปรึกษาพี่แอฟก็เปิดมากๆ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นมีประสบการณ์ที่มากกว่า เธอต้องฟังฉันนะแต่เขารับฟังเรา ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันสำคัญมากในการทำงานด้วยกัน มันทำให้เรากล้าบอกเขา สำหรับสิ่งที่อยากบอกพี่แอฟในตอนนี้ ผมอยากจะบอกว่า คือเมื่อกี้เพิ่งจะมีโอกาสได้คุยกับพี่แอฟ จะได้มาออกรายการนี้ พี่แอฟเขาตื่นเต้นมากๆ ก็อยากจะเป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ทำได้ทุกคนรักในคำตอบพี่ ซึ่ง แอฟ ทักษอรนั้นก็นั่งฟังแล้วก็ยิ้มกรุบตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ หลังจากจบคลิปทางด้านพิธีกรนั้นก็ได้ถาม แอฟ ทักษอรว่าผู้ชายคนนี้น่ารักยังไง ซึ่งแอฟนั้นก็ได้ตอบไปว่าให้ตอบตรงๆเลยไหมคะ ตอนแรกสำหรับแอฟคือแปลก เวลาที่เราร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนใหญ่จะเริ่มจากคนอายุน้อยกว่าเข้าหาเรา แต่สำหรับนนกุลเขาจะมีความเป็นตัวเองสูงมาก จริงๆ ตั้งแต่รู้จักกันมาหลายๆเรื่อง ที่เขาเป็นคนดึงแอฟอย่างเรื่องการแสดง เพราะบางครั้งเราก็งอแง สำหรับคนที่อายุน้อยกว่าแอฟ ที่ช่วยดึงแอฟเรื่องการแสดงก็คือนนกุลกับ
ต่อธนภพ
พอคุยกับสองคนนี้แล้วมันทำให้เรารู้ว่ามันไปได้อีก ที่เรากังวลเป็นจุดเล็กๆเท่านั้น เขาจะขยายมุมมองให้เราเห็นกว้างขึ้นอีกและทางด้านพิธีกรนั้นก็ได้ถามต่อไปว่าสำหรับนนกุลเป็นคนที่ถูกถามเรื่องความรักตลอดเวลา พี่แอฟคิดว่าอายุน้อยกว่ามีผลต่อการตัดสินใจมากแค่ไหน อายุไม่มีผลค่ะ มันไม่เคยมีผลตั้งแต่ต้น เพราะแอฟไม่ได้มีโจทย์อยู่ในใจ แต่แอฟรู้ว่ามันมีผลในความรู้สึกกับคนอื่นแน่นอนที่สุด ยิ่งต่างมากก็ยิ่งมีผลทั้งในเรื่องของการทำงานและชีวิตส่วนตัว แม้กระทั่งละครที่เล่นด้วยกัน ที่คนดูจะยอมรับในส่วนของความต่างของอายุตัวละคร แต่สุดท้ายไม่ว่าอายุเพศหรืออะไร มันขึ้นอยู่กับคนสองคน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ